ในโลกนี้เนี่ยมีสิ่งมีชีวิตมากมายหลายสายพันธุ์นะคะ มันก็มีการดำรงชีวิตที่ต่างกันออกไป แล้วก็มีสิ่งที่แตกต่างกันไปเนาะ ตามที่ธรรมชาติของโลกใบนี้เนี่ยสร้างสรรค์มาเป็นร้อยร้อยล้านปีเลยค่ะ แต่มีสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาเป็นตัวเล็ก ๆ แต่ทำให้ทิพย์เนี่ยอยากรู้มากๆว่าเขามีชีวิตยังไง นั่นก็คือมดนั่นเองค่ะ แต่สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามดเนี่ยมีอะไรที่มัน Amazing มาก ๆทำให้เราได้รู้จักเขามากขึ้นนะคะ ทุกคนคะงั้นเดี๋ยววันนี้ค่ะทิพย์จะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้ามดให้มันมากขึ้น เพราะว่าความ Amazing มันเยอะมากเลยนะ อย่างทิพย์เวลาเห็นมดก็จะสงสัยว่าอ้าวทำไมเขาต้องมากันเป็นแถวๆ หรือเวลาฝนจะตกอย่างเงี้ยอ้าวทำไมเจ้ามดถึงรู้ก่อน เดี๋ยววันนี้ค่ะเรามาพูดคุยกับนักธรรมชาติวิทยา จากองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกัน แต่ว่าช่วงเนี้ยเราก็ต้องออนไลน์กันนิดนึงต้องรักษาระยะห่าง วันนี้เดี๋ยวเราจะคอหาเขาเลยกันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ตุ้ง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  เอ๊ะพี่วีรับแล้ว สวัสดีค่ะพี่วีค่ะ โอ้โห วันนี้เราอยู่กับอาจารย์วีหรือว่าพี่วีนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นให้พี่วีทักทายคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมนะครับ และก็โดยเฉพาะแฟนคลับของอพวชทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ลองมาฟังเรื่องราวเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ที่พี่วีได้ไปศึกษามาได้ไปเรียนรู้มานะครับ
อืม
เรื่องมดตัวเล็กๆนะครับแบบเป็นมาอะไรยังไงนะครับนะมันจะน่าสนใจหรือยังไงเดี๋ยวค่อยลองมาดูกัน
อ้าวพี่วีค่ะ เข้าคำถามแรกเลยที่ว่าเป็นคำถามที่คลาสสิกนะ แต่ที่ว่าสุดท้ายใครๆก็อยากรู้ มดเนี่ยมีความสำคัญยังไงคะพี่วีคะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่พี่วีโดนถามมาตลอดพี่วีทำไปทำไมเรื่องมด มันเป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมันทำไปทำไมแล้วทุกๆคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอพูดถึงเรื่องมดประมาณสัก 50-60% ต้องยี่ใช่ไหมครับ
อืม
ต้องดูในภาพลบตลอดแม้กระทั่งคุณแม่พี่วีเองเนี่ย ตอนพี่วีเลือกเรียนวิชามดตั้งแต่ปริญญาตรีโทและก็เอกคุณแม่พี่วีเนี่ยมีความรู้สึกกังวลมาก
อืม
พี่วีไปเรียนมดแล้วไปเรียนมาจะมีประโยชน์อะไร
ค่ะ
กลุ้มใจว่าจบมาแล้วจะไม่มีงานทำแต่ด้วยความที่เราชื่นชอบเราเห็นความประหลาดของมันพี่วีเคยเดินตามมดนะฮะเดินตามเอ๊ะทำไมมันเดินแถวเดินตามจนไปถึงหัวกระบวนอ่ะ
แล้วพี่วีก็ไปต่อคิวน้องเขาอะเหรอคะ
ไปอ่ะ
<laughs> ไปต่อคิวน้องมดแล้วก็เดินไปด้วยกันเนี่ยเหรอคะ
ใช่ ใช่มันก็เป็นน่าสนใจมากอ่ะ
โอ้ยเหรอ
พอนั่นไปเรื่อยๆพอดูไปเรื่อยๆใช่ไหมครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยมีญี่ปุ่นเข้ามาเมืองไทยเขาสามารถที่จะรู้จักมดบ้านเราเยอะมากโดยเราไม่รู้จักมดของเราเองอ่ะ
ค่ะ อืม ว้าว ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพี่วีก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมดมันต้องมีประโยชน์มันต้องมีความสำคัญที่ญี่ปุ่นมันมาเข้ามาถึงบ้านเราเข้ามาศึกษามดบ้านเราแต่พอเราเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมดเนี่ยนอกเหนือที่มันอยู่ตามบ้านเรา
อืม
ที่ มันเข้ามาสร้างความรำคาญให้เราในบ้านในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมดส่วนใหญ่อยู่ในป่าครับ มดพวกนี้เนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะมหาศาลเลยมดเนี่ยเป็นผู้ล่า
อ๋อ อืม
พอเป็นผู้ล่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขากินตัวอื่นเป็นอาหารนั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะควบคุมประชากรของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเนี่ยให้อยู่ในสภาวะสมดุลได้
อืม โอ้โห
มีมดบางชนิดเนี่ยเป็นมดที่กินมดเป็นอาหาร
ค่ะ
พวกนี้เขาเรียกว่าถ้าภาษาวิทยาศาสตร์เนาะเขาเรียก top carnivore หมายถึงผู้บริโภคอันดับสูงสุดเลยคล้ายกับเสือตัวหนึ่ง
อืม ค่ะ
ที่เขาจะคุมประชากรของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่อยู่ในธรรมชาตินั่นคือบทบาทนั่นคือความสำคัญของมดที่พี่วีชื่นชมอันที่สอง
อืม
มดเองเนี่ยเป็นอาหารที่ดีของสิงสารสัตว์อื่นเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
น้องทิพย์รู้ไหมครับว่า คางคกเนี่ย คางคกในธรรมชาติเราเนี่ยถ้าไม่มีมดเนี่ยคางคกเนี่ยจะอยู่ไม่ได้เลย
พูดจริงเหรอพี่วี
พี่วีมีลูกศิษย์คนหนึ่งทำวิจัยเรื่องอาหารของคางคก
ค่ะ
ปรากฏว่า 95% ของอาหารในกระเพาะคางคกเนี่ยคือมดครับนอกนั้นก็เป็นปลวกก็เป็นแมลงกลุ่มอื่นๆ
เฮ้ย อันนี้ความรู้ใหม่มากพี่วี
นะครับ นี่คือความสำคัญของมดอันหนึ่งอันที่สองมดมันอยู่ใกล้ชิดกับเรามาก
อืม ค่ะ
มันสร้างผลกระทบกับเราเยอะแยะมากมายไม่ว่ามันจะกัดเราไม่ว่ามันจะ
อืม ค่ะ
ทำให้อาหารของเราเน่าเสียหรืออะไรต่างๆแม้กระทั่ง มดบางที่มันเข้าไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ สินค้าต่างๆส่งออกต่างประเทศเนี่ย
อืม
สินค้าไม่มีคุณภาพโดนติดแล้วเราจะต้องมีการแก้ปัญหากันอีกเยอะแยะมากมายเนาะ
ค่ะ อืม
มดบางชนิดเป็นอาหารของเรา ใช่ไหมครับรู้จักมดแดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไข่มดแดง
มดแดงแมงมันอย่างเงี้ย
โอ้ยหนึบหนับอร่อยเลย
มดแดงเนี่ยราคากิโลกรัมละ400 บาทนะวันนี้
อื ม
แมงมัน2,000 บาทรู้จักแมงมันใช่ไหมครับถ้าอยู่ทางเหนือก็น่าจะรู้จักแมงมันกิโลกรัมละ2,000
ค่ะ
บาท ที่ดูถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำอะไรกับมันได้หรือจัดการกับมันได้ เราก็จะสามารถจะใช้ประโยชน์นี่คือความสำคัญเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นที่น้องทิพย์ถามพี่ว่าทำไมถึงมาสนใจมีความสำคัญยังไงนะครับเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้เนาะ
อ๋อ ค่ะ อะไรนะพี่วีมดเนี่ยเป็นผู้ล่าด้วยเหรอคะเฮ้ยเขาตัวเล็กๆแค่นั้นน่ะนะ
คือมดเนี่ยบทบาทที่พี่วีเล่าให้ฟังตะกี้ใช่ไหมครับว่าเขาเป็นบทบาทเป็นผู้ล่าในระบบนิเวศก็คือเขาเนี่ยจะกินสัตว์ขนาดเล็กชนิดอื่นในระบบนิเวศที่เขาอยู่เนี่ยครับเป็นอาหาร
อืม ค่ะ โอ้โห
นะครับ อาหารที่เขากินส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแมลง
อืม
แมงมุมหรือแม้กระทั่งสัตว์เลื้อยคลานสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกตัวเล็กๆเช่นกบอะไรต่างๆเขาก็กินเป็นอาหารได้ด้วยมดบางชนิดปรับตัวสูงกว่านั้นพัฒนาตัวได้ดีกว่านั้นเขากินมดด้วยกันเอง
ค่ะ โอ้ โห ค่ะ โอ้โห
เขาเรียกว่า Army Ant หรือเขาเรียกว่ามดทหารพวกนี้จะเวลาไปเนี่ยเขาจะไปเป็นขบวนเลย
ค่ะ
จากหนึ่งรังเนี่ยมีประมาณเป็นล้านล้านตัวไปจู่โจมมดชนิดอื่นแล้วก็เอาเขามากินเป็นอาหาร
อืม โอ้โห
นี่คือ ลักษณะของการเป็นสัตว์ผู้ล่า
โหยพี่วีซึ่งฟังดูแล้วว่ากลายเป็นว่าเรื่องมดมันไม่ใช่เรื่องแบบเล็กๆอีกต่อไปแล้วเนาะเวลาฟังมาเนี่ยเรารู้เลยว่าทุกคนแบบตั้งใจจะไปศึกษาเรื่องมดจริงๆซึ่งอย่างพี่วีเองมีโอกาสได้ไปศึกษาเรื่องมดโดยเฉพาะที่ประเทศญี่ปุ่นเลยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ไปเรียนเกี่ยวกับทางด้านคณะวิทยาศาสตร์หรือชีววิทยาทั่วๆไปอะครับพี่วีไปเรียน มหาวิทยาลัยคาโกชิมะอยู่ในเกาะคิวชูของประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม ค่ะ
ในภาควิชานี้เนี่ยในคณะนี้เนี่ยมี อาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมดระดับ เบอร์1 ถึง 5ของโลกอยู่พี่วีเลยตัดสินใจไปหาท่านเพื่ออยากจะเรียนรู้ว่า
อืม
เราสามารถที่จะจำแนกชนิดของมดได้ยังไงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่วีต้องการที่จะค้นคว้าค้นพบ
ค่ะ อืม
มดชนิดใหม่ของโลกเนี่ยพี่วีจะต้องทำยังไง
โอ้โหฟังพี่วีเล่ามากลายเป็นว่าเรื่องมดอ่ะมันแบบมันขยายไปหลายสายพันธุ์มากทำให้เรามีความรู้เยอะขึ้นไปอีกเลยนะคะแต่ทีนี้ค่ะมาถึงเรื่องของคำถามจากทางบ้านทางบ้านนี่ไม่ใช่ใครนะคะน้องเองค่ะพี่วีเพราะว่าตอนเนี้ยฝนกำลังจะตกน้องเลยอยากรู้ว่าเวลาฝนจะตกอ่ะมดทำไมเขาถึงรู้ก่อนถึงได้แบบโอ้เหมือนขนเข้าของออกมาจากรางอะไรอย่างงี้
มดส่วนใหญ่มีเขาเรียกว่าอวัยวะรับความรู้สึกอะครับเขาจะมีขนที่สามารถรับแรงสั่นสะเทือนรับแรงกดดันของความกดอากาศได้ดีกว่าคนเราเขาจึงรู้ว่าณ เวลาต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเช่นฝนตกฟ้าร้องอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ
คำถามต่อไปอันนี้ทิพว่าทุกบ้านอยากรู้ค่ะพี่วีเวลาเราวางขนมไว้ในบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็จะมี the แก๊งมดนะคะมาขโมยออกไปเป็นรังเลยก็เลยมีคำถามว่าอย่างถ้าเป็นน้ำตาลเขาแบกได้อยู่แล้วแต่ถ้ามันเป็นของเหลวเช่นน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยมดเขาสามารถแบกกลับไปกินในรังได้ไหมคะพี่วีคะ
อันนี้คำตอบก็คือได้ปกติแล้ว
อืม
มดงานเนี่ยเขาจะกินน้ำหวานเขาจะกินของเหลววิธีการของเขาก็คือว่าเขากินน้ำหวานเข้าไปเก็บไว้ในกระเพาะส่วนหน้า เก็บไว้ในกระเพาะเลยเก็บไว้ข้างในในตัวพอไปถึงรังปุ๊บเขาก็สำรอกขย้อนออกมาแล้วก็ป้อนให้กับสมาชิกในรัง
ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะพี่วีค่ะเราจะเห็นว่ามดเนี่ยเขาไปไหนเขาจะไปด้วยกันไม่ได้มีแบบไปตัวเดียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยอยากรู้ว่าเขาจะมีการแบบสื่อสารกันยังไงอ่ะหรือว่ามดมีภาษาส่วนตัวที่เราอาจจะไม่ได้ยินอ่ะหรือมีมือถือมีแอปไลน์หรือนางอาจจะมีแอปซูมหรือเปล่าเออเขาสื่อสารกันยังไงคะพี่วีคะ
การสื่อสารของมดมีอยู่หลายแบบเนาะก็คืออันแรกเลยเคยได้ยินเสียงไหมเวลาเราเดินเข้าไปป่ามันจะได้ยินเสียงดังแก๊ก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 
อ่า
นี่ก็คือการทำเสียงสื่อสารด้วยเสียงว่ามีอันตรายนะมีตัวนี้นั่นนะ อันที่สองเขาใช้การสั่นหนวด
อืม
บอกลักษณะต่างๆหนวดต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ
เขาสื่อสารด้วยการขยับหนวดต่างๆนะในลักษณะต่างๆเช่นเวลามดสู้กันเนี่ยเขาจะเอาหนวดมาตีกัน แล้วก็ตัวที่แพ้ก็ลงไป อีกอันนึงอันสุดท้าย ก็คือโดยฟีโรโมน สังเกตไหมเวลามดมันเดินเดินกันเดินไปไหนมันจะเดินกันเป็นแถว
ค่ะ
ตัวหน้าเนี่ยจะปล่อยฟีโรโมนตัวหลังก็ใช้หัวแตะฟีโรโมน
อืม
นะครับก็คือสามอย่างที่เขาใช้ในการสื่อสารเสียง
ค่ะ
การสั่นอวัยวะร่างกายการโบกหนวดหรือขาอะไรต่างๆแล้วก็ฟีโรโมน
โอ้โห พี่วีวันนี้เนี่ยได้ความรู้มากมายเลยรวมไปถึงคำถามที่เราเคยสงสัยตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยนะคะ ก็ทำให้คลายข้อสงสัยไปเยอะมากๆเลย วันนี้ขอบคุณพี่วีมากๆเลยนะคะ โอ้โห น้องๆ คนไหนที่ดูอยู่หรือคุณผู้ชมท่านไหนที่ดูอยู่นะคะ ตอนนี้พี่วีเขาก็มีกลุ่มมีกลุ่มนะใน Facebook ที่มีกิจกรรมทำให้เราได้ศึกษาเรื่องมดกันต่อไปด้วย รวมไปถึงนะคะ ทุกๆ ช่องทางของอพวช เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะหรือเว็บไซต์ที่หลายๆคนเนี่ยมีข้อสงสัยเกี่ยวกับมด หรืออยากไปศึกษาเรื่องราวของมดเพิ่มเติมก็คลิกเข้าไปชมกันได้นะคะ แหมวันนี้คุยมาเพลินๆก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยทิพย์ต้องกลับบ้านก่อนหรือไม่ก็อาจจะหาตามสายแถวนี้ว่า ในหมู่บ้านชานในบ้านชานเนี่ยมีมดกี่สีกี่สายพันธุ์ยังไงบ้างเดี๋ยวลองมาช่วยกัน list ดูนะคะส่วนวันนี้ทิพย์ไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าในรายการ NSM Sci Science รายการที่เปลี่ยนความคิดให้วิทย์เป็นเรื่องสนุกนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ